นี่นะคะทุกคนนะคะ เห็ดระโงกที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ หมู่หนึ่งนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาโชคดีมากเลยนะคะ เจอเห็ดระโงกหมู่หนึ่ง นี่นะคะ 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 เอ้ย ดีใจจัง มาเจอแล้ว นี่ นี่ นั่น จ้ะ หลังจากที่ตามหามานานนะจ๊ะ มาเก็บกันเลย โอ้ย คุ้มค่ามากเลยที่มาวันนี้ มาเจอ ดีใจมาก ดีใจมากเลยนะคะ ขอบคุณจารย์โตเด้อที่ถ่ายรูปเห็ดระโงกออกมาให้ดู ไม่งั้นก็ไม่ได้ออกมาดู ก็จะ <laughs> พลาดอีกนะคะ นี่ นี่นะคะทุกคน ดีใจมากเลยเจอเห็ดระโงก อยู่ใต้นี้ก็มีนะคะ นะคะ เล็กๆ น่ารัก น่ารักนะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะ เห็ดระโงกที่เราเก็บเมื่อกี้นะคะ หมู่หนึ่งนะคะ โอ้ ดีใจมากเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆ ไปนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ เจอดอกบานด้วยนะคะ ดอกบานนี้เราก็จะเอาไปด้วยค่ะ แต่บานยังไม่แก่หรอก แต่ก็จะเอาไปทำเชื้อนะคะ พางเขาแล้ว สำหรับเช้านี้ก็ถือว่าหมานเห็ดระโงกพอได้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วแถวปราจีนบุรีจะไม่ค่อยมีเห็ดระโงกเกิดสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ได้หม้อแกงเล็กนึงนะคะ ก็อิ่มอร่อยกันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ